ผมจะบอกว่า ของเราเนี่ยก็แย่แล้วนะ แต่วันเนี้ย ชาวเมือง ชาวเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย น่าจะหนักเศร้าใจพอกับเรา <laughs> เพราะว่าแมน Manchester United กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม่งลงเหวทั้งคู่นะ คือแบบเหวออะคือ ไม่ไม่ต้องมาถล่มผมนะ ผมดูแล้วผมก็คือเล่าข่าวแล้วกันนะครับ เนาะ คือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย เหลือเชื่อ เนาะ คือจริงๆ คือแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซถ้าดูจากสถิติก็ ก็เป็นของแสลงเหมือนกันนะ ถ้าคุณไปดูนะครับ เห็นแบบคือเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็เหมือนแพ้ทางหรือแพ้ใจไม่รู้อะนะครับ แล้ววันนี้ เรียกได้ว่าก็บุก บุกกันไปบุกกันมานะ ตอนผมดูเนี่ย ก็ดู ดูดูแบบ ก็เห็นแบบแมนยูก็ขึงได้นะบางช่วงอะแต่พอโดนสวนกลับเนี่ย